สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miss Bee Germany ค่ะ วันนี้บีจะมาโชว์ นี่เลยค่ะบ่อน้ำนะคะ ในหน้าหนาวของที่นี่ ทุกทีจะเป็นน้ำทั้งหมดตอนนี้จะเป็นน้ำแข็งบีจะเดินลงไปให้ดูนะคะ ว่าบีสามารถเดินลงไปได้ ตามเลยค่ะ ลงไงนะลงทางนู้นได้ไหม หวังว่าคงจะไม่ตกลงไปนะคะ บ่อน้ำอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นสเก็ตกันนะคะ บ่อน้ำค่ะ บ่อน้ำในหน้าหนาวนะคะ ทุกทีจะเดินไม่ได้นะนี่แหละวันนี้เดินได้ น่าจะมีที่แบบเล่นไอซ์สเก็ต มาเล่นด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นที่แบบสนุกสนุกกันต่อเลยนะคะ ไปต่อค่ะ มาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนะคะ อันนี้ก็คือ slider นะคะเขาเรียกว่า slider เอาไว้สไลด์บนภูเขานะคะ วันนี้เราไม่ได้ขึ้นบนภูเขานะคะ เพราะบีไม่ได้ไปอ่าบีก็เลยจะมาเล่นกับรถกระบะ จะมาลองเล่นกับรถกระบะ จะขับได้ความเร็วบีคิดว่ามันเร็วได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเร็วพอๆกับเล่นอยู่บนภูเขาแหละค่ะ เดี๋ยวบีบีจะเอาอันเนี้ยมาคล้องกับอันนี้แล้วเราก็พ่วงไปกับรถกระบะนะคะ แล้วก็นั่งแบบนี้ แล้วก็จะมีสายอันนี้เกาะเกาะตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีสายนี้เราต้องดึงสายนี้แบบนี้ เราก็ต้องเล่นอย่างระวังนะ แล้วก็ขาเหยียบบนนี้ แล้วก็มือพันหนึ่งรอบ พันหนึ่งรอบแบบนี้ แล้วก็เวลารถดึงเราไปแล้วก็ค่อยๆดึงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ว่าจะได้เร็วขนาดไหน สนุกมากเลยค่ะ
ครั้งนี้บีขอลองเล่นอีกรอบนึงนะคะ มาดูกันว่าจะเร็วกว่าครั้งแรกหรือเปล่า ดูกันให้สุดทางนะคะ
<laughs> เดี๋ยวบีจะมาโชว์อีกอย่างหนึ่งเราจะมาเล่นอะไรสนุกสนุกกัน ตามบีมาเลยค่ะ สนุกไหมคะ ถ้าเกิดทุกคนชอบที่บีทำอะไรสนุกสนุกแบบไหน คอมเมนต์มาข้างใต้ข้อความได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ วันนี้บีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย